ก็ถือ <Bien> ว <ven ido> ่าเป็นเกมที like, ่ท şey ี <Wenn Sean en ema> ่น่าพอใจนะกับเรื่องของรูปแบบหรือว่าความเข้าใจของเด็กในการเล่นอะไรเงี้ยแล้วก็สามารถทำประตูได้ได้ค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยแต่ก็ต้องต้องต้องยอมรับว่าวันนี้ชมบุรีเขาเขาเขาพักผู้เลงตัวหลักด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ทําให้เราเล่นเล่นง่ายขึ้นอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าเขาจัดผู้เล่นชุดหลักลงมามันก็ก็หนักสำหรับเราเหมือนกันก็เลยทําให เป็นจุดเปลี่ยนที่ว่าเราได้ประตูกึ้นนําเร็วมันทําให้เราเล่นง่ายด้วยความมั่นใจด้วยแล้วก็บวกกับความมุ่งมั่นของเด็กที่ที่อยากเอาชนะในแมตช์นี้มันก็เลยทําให้ฟอร์มกาเล่นออกมาค่อนข้างโอเคสำหรับสำหรับผมนะแต่ว่าก็เสียดายอยู่ลูกเสียประตูที่มันน่าจะเป็นคินชีตแมตช์หนึ่งที่จะทําให้ทีมเรามั่นใจขึ้นแล้วกับผู้สารประตูเราก็จะได้มั่นใจขึ้นในเรื่องของการรักษาตกอ์ไวอะไรเงี้ยแต่ว่าไปเกิดความผิดพลาดนิดนึงอะไรเงี้ยในการ ในการส่งบอลอะของของเกมรับเราอนะไรก็ทำให้เกมโตกลับเราก็ัเป็นจุดจุดโบแล้วก็เสียประตูไปแต่ว่าโดยรวมทั้งหมดแล้ววันนี้ก็ต้องชมเชยน้องๆที่พยายามมุ่งมั่นแล้วก็เล่นตามวินัยของของแท็กติกที่เราพยายามเสี่ยทำอะไรที่แบบ <c oughs> ไม่แพ้ความ <c oughs> แข็บแกเ่งแล้วก็กที่แบรแต่มั่นใจขึ้นแล้วก็กับเป้าหมายที่แบรว่าจะไล่อันดับ3,000นะครับครับการมองอืม <c oughs> หวังนะเราก็หวังลึกๆแหละอย่างที่บอกหวังทั้งันดับ4บบี่รดับสามอะไรเงี้ยเพียงแต่ว่าโอเคมันมีกลุ่มที่ไล่กันมาเยอะเหมือนกันนั้นก็ใครผิดพลาดมากกว่าหรือว่าเก็บชัยชนะไม่ได้ในแต่ละนัดนี่ยมันก็มีโอกาสาที่จะหลุดจากวงจรไปได้เพราะฉะนั้นใครที่สามารถที่จะรักษาระดับของ,ของมาตรฐานการเล่นคือได้รับชัยชนะสามได้รับ,น,รบน,นัยนะอะไรเงี้ยมันก็มีโอกาสขึ้นไปติดท็อปท็อปข้างบนเหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราเองเนี่ยพยายามที่จะบอกเด็กๆเพื่อให้รักษามาตรฐานการเล่นแบบนี้ให้ได้อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นก็เรายังมีโอกาสที่จะไต่ขึ้นไปอะไรเงี้ย